ช็อตนี้ก็โอยช็อตนั้นก็หวานช็อตนี้ก็น่ารักทำไมคุณ maid มันถึง damage แรงขนาดนี้ หรือว่า damage ไม่ได้มาจากการเป็น maid ของเธอ แต่มาจากสีผิวแทนที่ช่างดูมีเสน่ห์และเอกลักษณ์ โอเค งั้นได้เวลาพอกันทีกับ KiAnime วันนี้ SiMpNime จะมาแนะนำ 11 สาวผิวแทนในโลกอนิเมะที่ทั้งน่ารักและมีเสน่ห์ซึ่งมันจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของ KiAnime ด้วย เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มที่คนแรกกันเลยฮะ โดยมาเริ่มกันที่สาวผิวแทนคนแรกกันเลย กับซากุระฮิบิกิ เด็กสาวม.ปลาย ที่กินทุกอย่างที่ขวางหน้า และด้วยความที่เธอนั้นกินเยอะเกินไป มันจึงทำให้เธอนั้นน้ำหนักขึ้น เธอก็เลยต้องมาหาทางเอาพุงออกที่ฟิตเนสแห่งหนึ่ง ซึ่งความน่ารักของเธอก็อยู่ที่ความสดใสร่าเริง และการกินจุของเธอนั่นแหละ แบบเห็นอาหารแล้วตาลุกวาว และตอนกินเนี่ยเป็นตอนเดียวที่ดูว่าเธอนั้นจะสงบแบบไม่รบกวนชาวบ้านนะซึ่งตอนนั้นนั่นแหละที่เธอน่ารักมากจริงๆครับ ต่อไปก็จะเป็นรักชาตะคอลล่าจากเรื่องโค้ดกีอาสเธอนั้นก็เป็นตัวละครที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับ กับหน่วยภาคีอัศวินดำ เพราะเธอนั้นเป็นคนวิจัยและพัฒนา Nightmare ให้กับกลุ่มนั่นเอง ซึ่งเธอนั้นก็มีมาดเท่และดูเงียบขรึมอยู่เสมอ เป็นคนจริงจังกับงาน ตั้งใจและพัฒนาหุ่น Nightmare แต่ความเท่สุดๆของเธอสำหรับผมก็คงจะเป็นการที่เธอนั้นถือแท่งยาสูบที่แทบจะเป็นเหมือนของประจำตัวของเธอ แต่ก็น่าเสียดายที่ในซีรีส์นั้นไม่มีบทของเธอมากนัก เพราะส่วนตัวผมเนี่ยอยากเห็นบทเธอในอดีตกับท่านเอลลอยว่าทำไมถึงได้ทะเลาะกัน แต่ก็เอาเถอะสำหรับสาวผิวแทนมาดเท่เนี่ยต้องยกให้เธอจริงๆ เอ๊ะ แต่ถ้าพูดถึงสาวผิวแทนมาดเท่ เธอคนนี้ต้องเข้ามาในโผหรือเปล่ากับชิโฮอินโยรุอิจิ สาวสวยผิวเข้มผู้สง่างาม อดีตหัวหน้าหน่วยที่ 2 ของ 13 หน่วยพิทักษ์ เธอนั้นได้ให้ความช่วยเหลืออุราฮาระและพวกอิจิโกะอยู่เสมอ โดยในส่วนมากนั้น เธอมักจะอยู่ในร่างของแมวดำเพื่อซ่อนตัว แต่พอเธอได้เผยร่างอันแท้จริง และได้ทำการต่อสู้ เธอนั้นก็เท่เป็นอย่างมาก เรียกว่าคงได้ใจใครหลาย ๆ คนไปเลยล่ะครับ ต่อมาก็มาที่แนวน่ารักฟุ้งฟิ้งกันบ้างกับโคฟูเนะมิโอะจาก Summertime Rendering ปริศนาบ้านเก่าเงามรณะ โดยเธอนั้นเป็นน้องสาวของอุชิโอะนางเอกของเรื่องนั่นเอง โดยความน่ารักของเธอนั้น basic มาก ๆ ในฐานะของสาวแก่นคนหนึ่ง แบบร่าเริงร่าเริงหน่อย แล้วก็ทำอะไรซุ่มซ่าม อารมณ์ประมาณซากุระแต่ดีดน้อยกว่านิดนึง แถมเธอเนี่ยยังหลงรักพระเอกของเราอีก นั่นยังทำให้เธอนั้นมีเสน่ห์ขึ้นมาในตอนที่เขิน แล้วก็ซึนหน่อยๆนะเรียกได้ว่าคนนี้เนี่ยพลังอวยล้วนๆ ต่อมาก็ต้องคนนี้เลยกับชอยโมจิมัตสึยสาวน้อยนักพยากรณ์ เธอนั้นเป็นคนสุภาพเรียบร้อย และมักจะเขินอายอยู่ง่ายๆ ซึ่งตรงนี้นี่แหละที่เป็นเสน่ห์ของเธอ เรียกว่าแทบจะเป็นคนเดียวใน list นี้เลย ที่เป็นแบบแนวน่ารักใๆแบบซื่อๆนะ คนต่อมาอันนี้ก็เด็กเหมือนกัน แต่ไม่ได้น่ารักใสๆนะ กับจาฮีสมาจากเรื่องจาฮีสมาวะคุจิเคไนอันดับ 2 แห่งโลกจอมมารที่ดันมาตกอับพอโดนสาวน้อยเวทมนต์ทำลายแก่นพลังเวทของเธอจนหมดสิ้นทำให้เธอนั้นต้องมาใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ในร่างของเด็กน้อย ซึ่งเธอนั้นก็ยังกลับร่างจริงได้อยู่บ้างนะ แต่ต้องใช้หินพลังเวท ซึ่งเธอจะกลับร่างได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น ความน่ารักของตัวละครตัวนี้เอาจริงไม่มีอะปากหมา แต่น่ารักก็คือร่างเด็กอะแบบมันดูน่ารักฟุ้งฟิ้งดี แต่นิสัยเนี่ยไม่ผ่านเลยเพราะว่าแบบบ้าอำนาจมาไง อันดับ 2 โลกจอมมารอะแต่ตัวละครทุกตัวก็ต้องมีวันพัฒนาเนาะแบบค่อยๆ ปรับเปลี่ยนกันไป แต่เสน่ห์ของเธอก็คือความหยิ่งยโสโอหังของเธอนี่แหละ เพราะไม่ว่าตัวเธอจะลำบากแค่ไหน เธอนั้นก็ยังยึดมั่นในศักดิ์ศรีของตัวเอง เรียกว่าเป็นผู้หญิงที่มีความตั้งมั่นจริง ๆ ครับ ท่านจาฮี
ต่อไปนะคะจะเป็น Princess Hibana จาก Fire Force หน่วยผจญคนไฟลุก ซึ่งเธอนั้นเป็นหัวหน้าหน่วยดับเพลิงพิเศษที่ 5 โดยนิสัยของเธอนั้นในมุมน่ารักน่ารักของเธอก็มีอยู่มาก ทั้งคอยดูแลเอาใจใส่คนสำคัญของเธอ หรือจะช่วยสนับสนุนข้อมูลต่างๆ ให้หน่วยดับเพลิงพิเศษ แต่ในอีกมุมหนึ่งนั้น ดูๆแล้วเธอก็คงจะเป็นพวกซาดิสอยู่หน่อยๆ แต่จริงๆแล้วก็คงจะไม่หน่อยแหละ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ลูกน้องของเธอต่อตัวเป็นบัลลังก์หรือว่าจะใช้ลูกน้องเป็นทางเดิน เพราะงั้นฮิมานะซังช่วยมาเหยียบหลังผมหน่อยนะครับ
เอ้ย อันดับเมื่อกี้เล่นใหญ่ว่ะ งั้นเราเอาบ้างดีกว่า กับอิคุมิมิโตะจากโชคุเงคิโนะโซมะยอดนักปรุงโซมะ ผู้หญิงผมสั้นคนแรกใน list ถนัดด้านการทำอาหารจากเนื้อ จนได้ฉายานิคุมิจากโซมะ เป็นคน hot ชอบต่อสู้ด้วยความเร่าร้อน เสน่ห์ของเธอก็คงจะเป็นที่การแต่งตัวของเธอ ที่มันดูเซ็กซี่สุดๆสำหรับผมที่ได้อ่านในสมัยแบบยังเป็นเด็กมัธยม ก็คือโหเท่ว่ะ ซึ่งแม้เธอจะเป็นคนดุๆนะครับ แต่ก็เป็นคนใจดี ซึ่งกับโซมะเป็นส่วนใหญ่อะนะ ก็มาต่อที่อันดับที่ 3 นะครับ กับลิลิธจากเรื่อง saikin Yatotta เมดกะอายาชิ หรือในชื่อภาษาไทยนะครับ เมดคนนี้มีพิรุธเมดที่สุดแสนจะน่าสงสัย ที่ได้เข้ามาทำงานในคฤหาสน์อันแสนทรุดโทรมของนายน้อยยูริ ความน่ารักของเมดคนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทั้งความสวยที่นายน้อยได้บรรยายออกมา ความขี้แกล้งที่พยายามจะหยอดนายน้อย รวมไปถึงความสามารถในการทำงานบ้านของเธอ ซึ่งไม่ได้มีแค่ skill การทำงานบ้านอย่างเดียวนะ ความเอาใจใส่ของเธอเนี่ยก็นับเป็นความน่ารักของเธอเช่นกัน นี่จึงทำให้เมดสาวผิวแทนอย่างเธอนั้น เข้ามาติดใน list นี้ ด้วยความมีเสน่ห์ในภาพรวมของเธอนั่นเอง มาต่อกันที่อันดับที่ 2 ที่ผมนี่โคตรจะอวยแบบอวยสุดๆแล้วในช่องนี้ กับนางาโทโรฮายาเซจากอิจิระไนเดะนางาโทโร่สั่งยายตัวแสบแอบน่ารักนางาโทโร่ สาวน้อยชั้นม.4 ที่ชอบแกล้งรุ่นพี่ชมรมศิลปะชั้นม.5 เหลือเกิน อย่างรุ่นพี่นาโอโตะ ความน่ารักของเธอนั้นมีตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผม และรวมถึงนิสัย ที่ชอบมาหยอกล้อคนที่ตัวเองรู้สึกชอบ ใครอย่ามาบอกว่าไม่ชอบนะ ดูยังไงแม่งก็ชอบชัดๆ ซึ่งความน่ารักของเธอก็อยู่ตรงนี้นี่แหละ การแกล้งแบบบางทีก็เล่นแรงกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้แรงอะไรถึงขนาดนั้น มีการหยอกล้อการง้อแล้วก็การพูดถึงจะดูซึนไปบ้าง ที่ไม่แสดงออกว่าชอบตรงๆ แต่นั่นแหละคือเสน่ห์ของเธอ แม้จะไม่พูดว่าชอบ แต่บางครั้งก็แสดงออกชัดเจน อย่างเช่นการเป็นห่วงเป็นใย ซึ่งแค่นี้มันก็มากพอแล้วแหละสำหรับสิ่งที่เราจะขอได้จากคนคนหนึ่ง และมาที่อันดับสุดท้าย อันดับที่ 1 กับตัวละครอย่างนาคาโนะอาซึสะ ทุกคนก็คงงงว่า เฮ้ยพี่ ไอคนคนนี้มันผิวขาวปกติไม่ใช่เหรอ ใช่ฮะ แต่ว่าเธอนั้นก็มีตอนที่เธอผิวแทนอยู่ นั่นก็คือหลังจากเธอนั้นได้ไปเที่ยวทะเลนั่นเอง นั่นมันจึงทำให้รุ่นน้องของชมรมคนนี้น่ารักขึ้นไปอีก แบบเพิ่มความน่ารักขึ้นอีก 300%เฮ้ย แสดงว่าผิวแทนมีผลจริงแฮะ และนี่นะครับ ก็คือ 11 ตัวละครสาวผิวแทนที่น่ารักและมีเสน่ห์ในสายตาผมและคนที่มา feat ด้วยนะ ซึ่งขาดตกบกพร่องตัวไหนไป คุณผู้ชมก็ลองเม้นต์มาบอกผมกันได้ ไว้ที่ด้านล่างเลยนะ และถ้าอยากให้ทำตัวละครแบบไหนในคลิปต่อไป ไม่รู้อะมันจะซิมตัวอะไรมันก็ทำขึ้นมาเองอะรายการนี้เนี่ยต้องขอโทษจริงๆนะครับ โอเคล่ะสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของ KiAnime ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายเด้อคลิปแรกของเดือน ดูดิว่าจะรอดถึงสิ้นเดือนไหม